สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเดี๋ยววันนี้ไปส่งงานกันนะฮะไปส่งงานกัน มาเหมือนเดิมนะสุดหล่อเรานะฮะสุดหล่อเราเนี่ยฮะนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะฮะสุดหล่อเรา นะฮะ ส่งหลายอย่างนะฮะวันนี้ส่งหลายอย่างนะฮะมีแต่ของหนักๆเลยวันนี้นะครับ นะเป็นยอยนะเป็นยอยเป็นวันนี้มาส่ง2 ล้านนะครับส่ง2 ล้านนะครับ นะฮะส่ง2 ล้านเลยวันนี้นะครับ วันนี้มีแต่ของหนักๆมีแต่เป็นเหล็กงั้นเลยวันนี้นะครับนะฮะ รถเยอะด้วยวันนี้นะฮะรถเยอะด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณชดาสานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะเดี๋ยวไปส่งของกันเนาะ นะฮะเดี๋ยวเราไปส่งของกัน วันนี้สองเที่ยวสองวันนี้2 ล้าน2 ล้านนะครับ จะหลีก เลี่ยงการจราจรหน่อยวันนี้นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณ คุณชดาสานะครับขอบคุณมาก